Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งอะไรที่แบบหวานๆนะจ๊ะ คือไม่มีอะไรจะลงเลยนะคะ ก็แต่งไปเรื่อย พูดไปเรื่อยอะค่ะ <laughs> Oh my god คือทุกคน ซื้ออันใหม่มา <laughs> ซื้ออันใหม่มา ตื่นเต้นเวอร์ ขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บนะจ๊ะ <laughs> สนุกจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นที่ เราซื้อมานะคะผ้าติดตาจากศิวนานะคะ เขาก็แถมให้ด้วย โอ้โห ว่าจะทากันแดดไม่ทาละขี้เกียจเริ่มเลย แป๊บนึงนะมันจะหน้ามัน วันนี้จะออกแนวขี้เกียจหน่อยนะ เพราะว่ารู้สึก ขี้เกียจ เมื่อวานนี้เนี่ย เราไปซื้อน้ำใช่ไหมแล้วแบบ เราจอดรถไว้ข้างหน้าร้านแล้ว ผู้ชาย เขาก็แบบซื้อของเสร็จเลยเนี่ยเขาก็ออกมา แล้วเขาถอยรถมาไม่ดูรถฉัน เขาชนรถฉันแล้วรถฉันก็ล้มลงไปค่ะคือ อย่างแรกเลยเนี่ย ห่วงข้าว ห่วงข้าวกลัวไม่ได้แดกข้าวรถห่วงข้าวกลัวไม่ได้กิน ซื้อข้าวมันไก่มาคือมันก็เลอะ หรือโคลนอะแต่แบบมันก็ไม่เลอะข้างในนะก็ยังกินได้อยู่แหละแล้วก็ค่อยไปห่วงรถตัวเองแล้วก็ ดูว่ามันเป็นอะไรคือกระจกมันอันเนี้ย ตรงอะไรอะก้านเหรอตรง กระจกอะมันเป็นที่เสียบเป็นไม้แบบ ยาวๆแต่ว่าแล้วมันหลวมแล้วมันหมุน มันหลวมอะ นึกออกปะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกก็แล้วก็มีแบบ รอยคุรอยแบบที่มันแบบ ล้มแล้วมันแบบถลอกอะไรเงี้ย แต่ก็ให้อภัยไงเพราะว่า คือ คนที่ชนอ่ะเป็นผู้ชายน่ารักมาก คือก็ว่าจะแบบซ่อมแต่เขาบอกไม่น่าเป็นไรมากนะครับ เออกูไม่ซ่อมก็ได้จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแหละเพราะว่า คือพอหมุนกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็แบบ มันก็ไม่ขยับหรอก คือน่ารักไงเรียกเขาพี่แต่เขาอยู่ปีหนึ่งกูอยู่ปีสอง เรียกเขาพี่ก็เราก็ไม่รู้ไง ว่าเขาเป็นน้อง เป็นคนแบบติดเรียกพี่ด้วย มีต้องใส่ไหมนะไม่มีแล้วแหละไม่ลงรองพื้นนะ เบาๆเบาๆหวานๆ Hey Hey the new one bitch มาเริ่มเลยนะคะ จริงๆก็ได้มาสักพักแล้วแหละ ไม่ได้มาทำคลิปเฉยๆ ว้าวเลิศ สวยมากอะสวยมาก It's beautiful girl ไม่จริง ไม่เท่ากัน ไม่จริง ได้แหละ glitter นิดหน่อยแล้วกัน Period. เฮ้ย ยังอยู่ Bitch, are you serious? Bitch, are you serious? กูจะบ้า ช่างแม่ง ถึงไหนแล้วเอาดอยขนตาดอยขนตา เออขนตาเราก็สวยเหมือนกันเนาะ ดูดีเหมือนแบบเหมือนใส่ขนตาปลอมเลยอะ สวยอะ Period. Period.
ว้าว yes สวยป้ามันสวยไปแล้วสวยไปแล้ว สวยจริงๆปัดแก้มนะ อุ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย มาเรียน5 โมง ไฮไลท์ดั้งสักหน่อยดีกว่า โอ้ มา ลงแป้ง จะลงไฮไลท์นะอันนี้เป็นไฮไลท์อีกสีหนึ่งเป็นสีของสีน้ำตาลคือ อันนี้เป็นแบบชมพูอะสีชมพู ก็แบบ ขอใช้สีขาวแบบปกติดีกว่าแต่ว่าสีชมพูก็เลิศนะ ไฮไลท์ ให้ใส่แก้มเรา ลองใช้อะไรสิ มันก็ใช้ได้เหมือนกันดีกว่า เฮ้ยสวยอ่ะ ลิปจ้า สวยที่สุดเลยอ่ะคือวันนี้แบบ อยากทำทรงผมแบบมันจะเป็นแบบว่า นี่ หวานหวานเวอร์ <laughs> เลิศอ่ะ ผมก็แบบว่าลอนธรรมชาติเลย เมื่อวันรีดตรงไปตอนนี้ลอนละผมคลายไงล่ะ ฉีดน้ำหอมดีกว่า <laughs> เท่านี้เราก็หอมละ มันผมก็จะสวยอ่ะ สวยเวอร์เอาล่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะกับ การแต่งหน้าและพูดไปเรื่อยในวันนี้นะคะคือคิดไม่ออกว่าจะทำคอนเทนต์อะไร ก็เลยมาแต่งหน้าให้ดูเฉยๆคือ คิดออกแต่แต่งหน้าก็เลยแต่งหน้า มาทรงผมลุคใหม่ด้วย สวยมากเลยทุกคนคิดว่าแบบมันสวยปะ ถ้าสวยคอมเมนต์เลย นี่ส่วนตัวคิดว่าสวยมาก โอเคสำหรับใครนะคะที่ โอเคขอบคุณ โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามติดตามให้ด้วยนะก็ขอบคุณนะคะ บาย